ไม่รู้ว่าท้ายวังนั้นกี่คันนะครับ นี่ ดูนะครับ เยอะมาก เราก็หนีดีกว่าครับ เดี๋ยวเราหนีไปหาหมายอื่นนะครับนี้ผมได้หมายใหม่แล้วนะครับ ก็ ตะเวนไล่ถามไปเรื่อยๆนะครับ ก็อนุญาตให้ตกได้ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับแต่วันนี้ ก็ ไม่มีที่หลบแดดหลบฝนเลยนะครับ โล่งๆกันเลย นี่เตรียมไว้แล้ว ก็สวัสดีครั้งครับ ก็วันนี้ ไล่หาหมายใหม่นะครับเพราะหมายใหม่ไล่ถามมานะครับว่าเขาอนุญาตให้ตกหรือเปล่านะครับ เราเจออยู่ที่หนึ่งนะก็ ไม่มีร่มเลยนะครับ ไม่มีร่มไม่มี ฝนตกก็จบเหนะครับก็ เหมือนว่าลงไม้แรกก็จะน่าจะ ลองดูนะครับว่า ได้ตัวไหม อันนี้เป็นเหยื่อกุ้ง ชิ้นนะฮะกุ้งหั่น อาจจะเช็คดูก่อนว่าเป็นปลาอะไร มีตัวครับได้ตัว โอ้ นี่ครับ ปลาเห็ดโคนนะครับไซส์ขนาดนี้นะครับ โอ้โหไม่เล็กไม่เล็กเลยครับไม่เล็กเลย เดี๋ยวนะฮะ สำหรับวังนี้นะครับก็สำหรับวังนี้ผมขอ ทดสอบประมาณนี้ชั่วโมงกว่าๆแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าปลาเล็กเนี่ยดูจะน้อยด้วยแล้วก็ที่สำคัญผม ฟ้าฝนมันถ้าฝนตกมาจะลำบากนะผมหาไม้ใหม่ดีกว่าเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกันใหม่ที่ไหน วังใหม่นะครับก็ วังนี้ก็เขากำลัง คูดหอยนะฮะลากหอยนะครับลากหอยแครง แต่ว่าก็ ไม่ไปไหนแล้วครับอันนี้หลบฝนได้ กินไม่กินว่ากันอีกทีครับ พอน้องมาลากหอยใช่ไหมฮะ นี่น่าจะได้สักกี่โล
ก็วันหนึ่งก็ได้800 900
โอ้800-900เหมือนกัน ก็ระหว่างรอปลากินเหยื่อนะครับ ก็กินข้าวกันครับวันนี้ เมียซื้อ ข้าวหมกเนื้อมาให้นะครับซุปเนื้อ อยู่นี่ เดี๋ยวระหว่างรอปลากินเบ็ดนะครับ เนี่ยลงไว้2 คันลงไว้2 คัน อันนี้ลอยอันนี้กุ้งเป็นนะอันนี้ กุ้งชิ้น ย้ายหมายครับย้ายหมายมากองอยู่แถวท้ายวัง โอ้ย ยังไม่ได้ตัวเลยครับเนี่ยวันนี้ ยากเย็นเหลือเกินขุดเห็ดเนี่ย ขุดหน่อไม้แทนดีกว่าไหมเนี่ย กินไม่รู้ตัวเลยครับ เฮ้ยลากด้วย มาแล้ว ข้างตะเภาตัวใหญ่ใช่ไหม นี่ข้างตะเภาตัวใหญ่มากครับ ข้างตะเภาตัวใหญ่ ตัวขนาดนี้เลยครับ น้ำขุ่นมากเลยครับ น้ำขึ้นตรงนี้น้ำขึ้น โอ้วันนี้ผมยังไม่ค่อยได้ตัวเลยครับได้ปลาแค่2 ตัวเองครับเนี่ยวันนี้ ยากเย็นมากเลยครับ ยากเย็นจริงๆวันนี้ต้องขอบอก แต่ก็ได้บรรยากาศนะครับตรงแนวเงียบๆคนเดียว ท้ายวังนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็2 วังนะฮะ2 หมายนะครับ ก็มาเทสกันนะครับ ตามหามาเรื่อยๆ ได้หมายละตัววันนี้อย่างน้อยก็ได้ไม่รอดแห้วไม่รอดแห้ว นี่ก็ จะ6 โมงแล้วครับก็เจอทั้งฝนไล่แล้วก็ ยุงมา ยุงมาไล่ก็คงต้อง เก็บของกลับแล้วก่อนครับวันนี้แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาตามหาวังใหม่ๆหรือจะมาซ้ำ วังเดิมนี้ก็ได้นะครับตรงนี้น้ำขุ่นมากครับเนี่ย น้ำขึ้นเยอะเลยข้างหลังต้นแนวต้นไม้นี่ทะเลแล้วนะครับทะเลแล้ว น้ำขุ่นมากแล้วก็วังนี้จะค่อนข้างตื้น นะค่อนข้างตื้นไม่ลึกเลยนะครับ แล้วก็ โดนกระชาก กุ้งเป็นไป 3-4 ตัว4 ตัวครับ เอาไม่อยู่เลยสักตัวเดียวครับ
Like a bird on a tree.
มันกัดแม่นมากเลยนะมันกัดไม่โดนเบ็ดเลยกัดแต่กุ้งด้วย งงมากเบ็ด2
I'm just sitting here.
ตัว
I got time.
วัดไม่ทัน
It's clear to see.
ขุดเห็ดก็ยากเหลือเกินนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวตามมาดูกันอีกนะครับว่า วังเดิมหรือวังใหม่ๆมีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะสำหรับ มือใหม่สายวังอย่างผมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ยังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อจะได้ติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะฮะอย่าเบื่อกันซะก่อนนะครับ ช่วงนี้ผ่อนคลายแล้วแต่ก็ รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะฮะเว้นระยะห่างใส่หน้ากาก นะฮะสำหรับตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เพราะอยู่คนเดียวครับวังนี้ตกคนเดียว <laughs> สบาย ฮะ มากันต่อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Sometimes you need to go.